เราจะต้องเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจที่จะได้รู้ด้วยว่าแรงงานเนี่ย มันต้องมีการขึ้นค่าแรงมันต้องปรับขึ้นแต่มันต้องปรับเมื่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศพร้อม วันนี้ไม่แปลกเลยที่คนจะคิดว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะวันนี้คิดไม่ได้วันนี้ค่าแรงเป็น600 บาทยังไม่ได้เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ แต่เมื่อเศรษฐกิจดีทั้งระบบแล้ว มันจะไปโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจของมันน่ะ เราจึงอยากจะพัฒนาทั้งระบบทั้งประเทศอย่างลองดูประเทศญี่ปุ่นนะคะเขามีค่าแรง 1,800 บาทต่อวันแล้วคิดโอ้โหทำไมค่าแรงเขาสูงจังแต่นั่นคือภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศของเขามันดีทั้งหมดปัญหามีมานานมากแล้วค่ะเราคิดเล็กปัญหาไม่จบแน่นอนเราต้องคิดใหญ่และพัฒนาทั้งระบบค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอิงขออยากจะบอกว่าที่แถลงเมื่อวานในเรื่องของ วิสัยทัศน์ในปี 2570 ทั้งหมดเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ที่แสดงให้เห็นให้พี่น้องเห็นว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ได้บริหารงานได้รับใช้พี่น้องประชาชนเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแน่นอนค่ะในเรื่องของค่าแรง600 บาทเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเข้าใจดีมากๆนะคะว่าทำไมถึงมีการถกเถียงกันเรื่องนี้เพราะว่าณตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศ มัน ไม่ดีเลยนะคะแล้วก็คงจะ คิดภาพให้มีความหวังว่า เอ้ยถ้าสมมติค่าแรงเพิ่มขึ้นเป็น600 บาทนั่นหมายถึงว่าต้นทุนการทำธุรกิจต่างๆของผู้ประกอบการต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหม แน่นอนค่ะถ้าเราคิดกันในวันนี้มันเดือดร้อนแน่มันเพราะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งหมด ยังไม่อยู่ในภาพที่ ดีหรือภาพที่เหมาะสมที่เศรษฐกิจกำลังโตขึ้น แต่เมื่อวานที่เราพูดถึงนโยบายนี้ เป็นเศรษฐกิจภาพรวมของทั้งประเทศที่จะเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ ค่าแรงที่เคยขึ้นตั้งแต่สมัยของนายกปู300 บาทนะคะแล้วมาขึ้นตรงใกล้ๆนี่อีกประมาณ50 บาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในประเทศเรานั้นก็คือการ รวยกระจุกจนกระจายนะคะคนที่ได้ผลประโยชน์มีแค่เพียงคนกลุ่มเล็กบนยอดของสามเหลี่ยมเท่านั้นความรวยกระจุกตัวอยู่แค่ฐานบนเท่านั้นฐานรากซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ ยังได้รับความเดือดร้อน ยังไม่สามารถขึ้นค่าแรงได้เป็นระยะเวลา10 กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงต้องคิดใหญ่ค่ะ คิดใหญ่เพื่อให้ทั้งประเทศทั้งเศรษฐกิจทั้งประเทศนั้นน่ะ move ตัวไปด้วยกันเราไม่ได้บอกว่าเราจะเอางบประมาณมาใช้อันนี้ไม่ใช่เรื่องของงบประมาณนะคะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวม ที่เราจะทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศดีขึ้นเพื่อที่จะทำให้ คนไทยทุกคน ทำให้ประเทศของเราอะลดความเหลื่อมล้ำลง ความเหลื่อมล้ำที่ว่า คนฐานรากยังไม่ได้ประโยชน์อะไรและความรวยกระจุกอยู่แค่ ข้างบนเท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะที่เกิดความเหลื่อมล้ำนี้และ เราต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำนี้ให้ได้ค่ะถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล การที่เรา รวยกระจุกจนกระจายแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่า พี่น้องคนไทยในที่ทำงานใช้แรงงานเนี่ย ยังไม่ได้รับเกียรติรับศักดิ์ศรี เท่าที่ควรจะได้รับ เราจึงอยากจะพัฒนาทั้งระบบทั้งประเทศอย่างลองดูประเทศญี่ปุ่นนะคะเขามีค่าแรง 1,800 บาทต่อวันแล้วคิดโอ้โหทำไมค่าแรงเขาสูงจังแต่นั่นคือภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศของเขามันดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ แรงงาน มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเขาก็จับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนั่นก็คือตัวผลักดันเศรษฐกิจทั้งประเทศให้ดีขึ้นเช่นกัน เมื่อเขามีทรัพย์สินในการใช้จ่ายมันทำให้ภาพรวมทั้งหมดของประเทศมันดีขึ้นทั้งหมดนะคะ เราจะต้องเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจที่จะได้รู้ด้วยว่าแรงงานเนี่ย มันต้องมีการขึ้นค่าแรงมันต้องปรับขึ้นแต่มันต้องปรับเมื่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศพร้อม วันนี้ไม่แปลกเลยที่คนจะคิดว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้นใช่ค่ะวันนี้คิดไม่ได้วันนี้ค่าแรงเป็น600 บาทยังไม่ได้เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ แต่เมื่อเศรษฐกิจดีทั้งระบบแล้ว มันจะไปโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจของมันน่ะ และอย่างที่เมื่อวานได้พูดไปว่า จะมี GDP ประเทศที่โตเฉลี่ยปีละ 5% เราไม่ได้บอกเรา fix 5% ทุกปีนะคะแต่จาก เกือบ1ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยที่เศรษฐกิจของประเทศไทยเราไม่ดีเลย มันอาจจะพอปีแรกที่เราทำงาน เข้ามารับใช้ประชาชนถ้าเรามีโอกาสจากพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วเราทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ปีแรกมันอาจจะสูงกว่า 5% ก็เป็นไปได้แล้วปีต่อมาก็อาจจะลดน้อยลงตามเลขเฉลี่ยของแต่ละปีที่เศรษฐกิจมันเติบโตได้แล้วก็ดูเศรษฐกิจโลกบวกด้วย อันนั้นคือหัวใจหลักอะค่ะ การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องการให้เติบโตทั้งระบบ ทั้งประเทศนะคะคนทุกชนชั้นคนทุกฐานะได้รับประโยชน์ได้มีโอกาสได้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติที่จะสามารถ ออกมาใช้ชีวิต จับจ่ายใช้สอยลดหนี้สินของตัวเอง สามารถดูแลครอบครัวของตัวเองได้ นั่นคือคอนเซปต์ที่เราเปลี่ยนตั้งแต่แคมเปญชื่อพรรคเลยค่ะแคมเปญพรรคเลยค่ะว่าเราจะต้องคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนปัญหามีมานานมากแล้วค่ะเราคิดเล็กปัญหาไม่จบแน่นอนเราต้องคิดใหญ่และพัฒนาทั้งระบบค่ะ